นับถอยหลัง 30 วินาที การส่งข้อมูลเสถียร ระบบกำหนดตำแหน่งเสถียร การจ่ายเชื้อเพลิงเสถียร ระบบขับเคลื่อนเสถียร นับถอยหลัง 15 วินาที
ฉันไม่ได้ลืมพวกเขาช่วยฉันไว้ยังไง แต่ตอนนี้ฉันแค่อยากตั้งใจทำงานหาเงิน ผิดด้วยเหรอ
10 9
ฉันไม่ได้เรื่องแถมยังพลาดบ่อยฉันยังไม่ลาออกทำไมนายถึงลาออก
8 7ของบางอย่าง ใช้เงินวัดไม่ได้หรอกครับ 6 5
การค้นคว้าของเรา ได้ผสมผสานความเป็นมืออาชีพของพวกเราไว้และส่งมอบให้องค์การอวกาศให้จรวดพาจิตวิญญาณของพวกเราขึ้นไปบนดวงจันทร์
4 3 2 1ติดเครื่อง เวลาปล่อยยาน 0:30 น. 25 วินาที 480 มิลลิวินาที ฐาน177ติดตามปกติ ไลด้าติดตามปกติ สัญญาณโทรมาตรปกติ การบินปกติ สัญญาณโทรมาตรปกติ หวนชางไลด้าติดตามปกติ สัญญาณโทรมาตรปกติ หวนชางบินปกติ อูถงหลิงติดตามปกติ
สำเร็จแล้วสำเร็จแล้วชัยโยสำเร็จแล้ว
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ สำเร็จแล้วนะ ยินดีด้วยนะครับน่ายินดี
ยินดีด้วยค่ะ
โอ้โหสุดยอดสำเร็จแล้วครับ
ใจ